Those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ผมเกลือ เทพีอาม่าไป ผมจะไม่เปิดมันอีกแล้ว ผมเศร้ามาก ผมหมดเงินเสียหายหลายบาท แล้วผมเพิ่งจะเติมเพิ่มไปอีก แต่ว่าผมใช้ไป 20 รูบี้นะทุกคน ผมโคตรเศร้าเลยแม่งผมเติมจนแบบอาทิตย์นี้คือผมเติมเกมหลักหมื่นไปแล้วอะโอ้ผมแม่งหมดตูดว่ะผมจะเปิดกบนะ โอ้กบแดงอีกแล้ว ทุกทีเลยไอกรเนี่ยเกิดไปไอกรมันต้องเกลือนะ โอ้โหโอ้โห เกิดไปไอกรก็ได้แค่นี้แหละครับทุกคน โอ้ ทุกคนเกิดไปไอกรนะ บอกเลย นี่คือรูบี้ที่เสียไป แล้วดูดิว่าผมจะได้บอสเคไหมนะทุกคนว่าบอสเคผมจะแปลงร่างไหมนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดภาพตอนใส่กบเสร็จเลยแล้วกัน ผมแล้วก็มาต่อกันเลยนะ คือตอนนี้ผมก็จะเปิดคลังตัวของผมให้ทุกคนได้ดูกันนะว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างนะ ก็คลังตัวผมมีแต่ตัวที่แบบว่าคัดเอาไว้เล่นแล้วนะ ก็คือมีประมาณนี้นะกบมีประมาณ20ตัว เฮ้ยไม่สิประมาณ30ตัวได้มั้งกบฟ้าเนี่ยทุกคนคือผมมีเยอะมากแล้วผมก็ไม่รู้จะทำตัวอะไรแม็กต่อดีนะ แต่ผมเลงบอสเคเอาไว้ แต่ว่าผมไม่มีวัสดุสลับร่างมันนะ คือผมต้องการกบแดงอีกประมาณ3ตัวนะ แต่ก็ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเติมเพิ่มด้วยแล้วกล่องข้าวนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย โอเคแล้วเรามีเจสสิก้าเนโคมาซี่ถึง2ตัวนะ ก็แล้วก็แซลลี่รี skill ผมว่าอาจจะเอาไว้แบบเอาไว้เล่นเอาไว้ buff ทีม แล้วก็ reset skill 2ตัวไปเลยนะ แบบให้ไทกะผมฉีดประมาณนาทีละ60 ครั้งอะไรเงี้ยฉีดทุกวิไปเลยแล้วกันนะตอน1ตัวโอเคครับผมแล้วก็มีลิงแสงแล้วมีลิงแสง2ตัวเลย แจ๋วเหมือนกัน โอเคครับผมก็ในคลังผมก็มีตัวนี้ที่เหลือก็เป็นตัวเกลือที่ผมเพิ่งเปิดได้มานะก็ ไม่แนะนำให้น้องทางบ้านเติมตามนะเพราะแม่งเกลือจริง โอเคเดี๋ยวผมก็จะไป PVP ไต่แรงให้ทุกคนได้ดูเลยนะเดี๋ยวผมมีแผนว่าจะเปิดเกียร์อีกนะแต่ผมไม่รู้ว่าเงินผมจะพอหรือเปล่าผมเสียเงินไปแบบเยอะมากๆเลย จะเจอทีมนี้นะมีเมอร์รี่บินด้วยว่ะเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะว่า เราจะชนะได้ไหมนะ ตัวแม็กเยอะอยู่ เดี๋ยวลองดู โอเค ลุยสิโอ้โหทำไมชิดบ้านไวจังวะทีมนั้นมึงรีบเหรอรีบเหรอถามดิทีมนั้นรีบเหรอ อ๋อทีมนั้นมีโซนิกนะทุกคนเอ้ย เคโรโลขวางอยู่ได้โอเคครับเดี๋ยวเจมืดเราก็ทำเกมแล้วนะตอนนี้ ผมจะเรียกตัวบินแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะเพราะตัวบินตัวเดียวเนี่ย มันก็น่าจะแบบพี่อุ้ยชิบหายแล้วตัวกันบินฝั่งนั้นเอาผมตายเลยว่ะ คือตัวบินผมแม่งกะลงกะลานะผมใส่เกียร์ผมเอามาสนุกสนุกเฉยๆนะไว้ตบทีมที่มันไม่มีการบินมันตีบ้านไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ โอเคแต่ทีมยืนพื้นแล้วก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ก็น่าจะชนะเพราะทีมยืนเอ้ย ชนะหรือเปล่า โอเคเราใช้ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะ ทีมยืนพื้นเราโหดโหดกว่าทีมนั้นมากนะ ก็น่าจะชนะสบายๆอยู่นะครับทุกคน เพเบ๊บ้ามากเลย จริงๆนะผมอยากปั้นแซรี่แม่มดมากเลยอะแต่ว่าผมเปิดผมยังไม่ได้มีมันยังไม่มีรอบกาชามาถ้ามีผมก็อาจจะเปิดนะแซรี่แม่มดนะเพราะผมชอบมันมาก ทีมนี้มีทนาย โอเคมีทนายแล้วก็ ริวแต่ไม่มีกันบินนะเดี๋ยวเราจะเรียกตัวบินไปแค่ตัวเดียวพอนะเรียกไว้กดดัน ให้บอทฝั่งนั้นนะใช้ item นะครับถ้าไม่ใช้ item บอทฝั่งนั้นก็จะแพ้เรานะ มันเป็นเคล็ดลับนะครับทุกคนเรียกแค่ตัวเดียวก็พอแล้วไว้กดดัน เดี๋ยวเราค่อยเรียกเนี่ยเราเริ่มเรียกได้แล้ว ตัวบินเราโอ้โหมีตัวเดียว ทีมยืนพื้นฝั่งนั้นแม่เอ้ยทุเรศจังอะ ก๊อปปี้เราไปหมดเลยนะทุกคนฝั่งนั้นนะ โอ้โหเอาดิเอาดิทนายนะทนายมันเป็นตัวที่ดีดีมากนะแต่มันตก meta ไปแล้ว นะครับโอ้ดูตัวบินเราเคาะบ้านไม่เข้าเลยว่ะเคาะบ้านแบบเลือดลดทีละติดทีละติดจริงๆนะเนี่ยแต่ว่าเอาไว้กดดันให้ฝั่งตรงข้ามใช้ item นะ ก็โอเคนะเกมนี้ก็น่าจะชนะไปได้อีกหนึ่งเกมอู้เฮ้ยแต่ผมลืมสังเกตว่ารูปโปรไฟล์มันเป็นรูปมาดาระใช้คามุยว่ะแจ๋วว่ะ เฮ้ยมันเป็นรูปโอบิโตะนะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปที่ ทีมต่อไปเลยแล้วกันนะที่เราจะเจอ ผมรู้สึกว่าทีมผมเล่น smooth พอสมควร ผมกลัวแซลี่แม่มดนะสู้ไม่ได้นะแซลี่แม่มดเก่งเกินไปนะ ทีมนี้มีตัวกันบินมีดัตโอ้โหไทกะดัตคาริสด้วยว่ะ ตัวตลกด้วย โอ้โหดุริยางด้วยโยมิด้วย ผมมองว่าทีมเราไม่มีทางชนะเลย หรือเปล่า มีทางไหมนะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนนะว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่านะถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะไทกะกับดัตทีมเราเล่นทีมเรายังรู้เลยว่ามันเก่งขนาดไหนแล้วยิ่งไปอยู่ในทีมป้องกันนะโหเก่งขึ้นทวีคูณเลยนะไทกะดัตอะ โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นดู Stun หมด stun ทั้งหมด เฮ้ยฝั่งนั้นมีอมตะว่ะเจมส์ว่าไงเจมส์ว่าไงเจมส์ โอ้แชร์ก่อนแล้วกันโอ้ฝั่งนั้นฉีดลึกมากเลยอะ เฮ้ยขอให้สู้ได้แล้วกันเจมเริ่มทำเกมแล้วนะเจมเริ่มหยุดโยมิแล้วนะ โอ้โหขีปนาวุธนะเราแพ้ขีปนาวุธนะทุกคนยิงทิ้งแม่งเจ็บหมดเลยโอ้โห เจ็บว่ะทีมนั้นมันตีเจ็บนะทำไปเล่นไปนะ โอเคแต่โยมิฝั่งนั้นบั๊กเยอะมากเลยอะผมไม่รู้ว่าเป็นโยมิตัวจริงหรือโยมิแบบ ที่มันติดบั๊กนะโอ้โหเจมืดว่าไงเจมืดว่าไงมีกี่ตัวแล้วเนี่ยเจมืดว่าไง โอเคค่อยๆเรียกค่อยๆเรียกค่อยๆทำเกมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เจมืด stun หน่อย stun เพิ่มหน่อย หยุดไทกะฝั่งนั้นให้ทีนะครับเจมืดนะ ผมเชียร์อูลุ้นว่ะตอนนี้อู หวังอูเจมืดเราตายรัวๆเลยว่ะโดน01เล่นนะทุกคนบาว01เฮ้ย skill มันลึกเกินนะทุกคนบาว01อ่ะ แล้วผมโดนคาริสด้วยนะก็เลยทำให้เกมนี้มันแย่มากเลยนะ โอเคครับผมเราแพ้นะโดนคาริสเล่นว่ะเมื่อกี้ไทกะเรามาตีทีมเราเองด้วยอ่ะ โอเคขอยอมก่อนนะทีมนี้ คาริสก็ยังเป็นตัวป่วนอันดับหนึ่งอยู่ดีนะผมว่ามันโกงเกินไปอ่ะ เอาทีมเราเองมาตีทีมเราเองโอ้โหโคตรแย่เลย โอเคครับผมก็เจอทีมนี้ผม อาจจะสู้ไม่ได้นะผมมองว่าธาตุไฟไอ้มิลิมเนี่ยมันยังโกงอยู่นะตอนนี้ มันก็เก่งอ่ะมันแรงนะทุกคนอ่ะมันแรงนะทีมนี้ อินุยาชะนะผมบอกก่อนเลยอินุยาชะกับ บาว01เนี่ยมันเป็นตัวที่ skill ลึกมากๆ skill ลึกนี่คือแบบโอ้โหทีมจากกลาง map แม่งเจ็บยันหน้าป้อมอ่ะโคตรโกงอ่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูเพราะตัวเราทีมเราก็มีธาตุไม้เยอะนะอาจจะทำได้ดีก็ได้ ฝั่งนั้นมีเจมืดด้วยเหรอวะ ส่วนมากผมจะแพ้ทางพวกทีมที่ก๊อปปี้อะไรอย่างงี้นะทุกคนเพราะว่า ก๊อปปี้เนี่ยมันโหดเกินไปมันก๊อปเปอร์เผลอเก่งกว่าร่างหลักด้วยมั้ง โอ้โหขีปนาวุธแรงมาก ทุกคนขีปนาวุธนี่คือยิงแม่งหน้าสั่นอ่ะโอ้โห ยิงทุกกี่วิโอ้ยหนึ่งยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้วโอ้โห8รูขีปนาวุธ แต่ดีนะเกมมืดเรามาทำเกมนะเกมมืดเรา stop ฝั่งนั้นหมดเลยนะ ก็ทำให้มันแบบ ได้ดีเลยนะตอนนี้ เล่นมันเล่นมันเล่นงานมันเล่นงานมันเล่นงานมัน โอเคกลายเป็นเจมืดโอ้โหกลายเป็นเจมืดเป็นแถวเลยว่ะ โอเคโอเคโคตรชอบเลยว่ะ แจ๋วแจ๋วเลย สวยโอ้ทีมเราแม่งเล่นได้ดีมาก เกมนี้ ก็แนะนำนะใครที่เปิดไม่ได้เจสสิก้าแสงหรือว่าเทพีอาม่านะผมก็แนะนำให้ ทำใจ แล้วไปเปิดตู้ต่อไปคือโยมิแต่ทุกคนก็ไม่น่าจะมีรูบี้กันนะก็คือมันหายากมากรูบี้พังนี้ผมยอมรับเลยผมหารูบี้ได้ทางเดียวเลยการเติมอย่างเดียวเลยกับ PVP นะ โอเคเดี๋ยวเราก็ต่อกันเลยดีกว่า จิกโกะใหญ่คิริว ทีมนี้ไม่มีกันบินหรอ โอ้ยมีนี่ว่าผมลืมมองมูลผีจีนเกือบกดแล้วไงเกือบขี้แตก โอเคมีตัวบิน2ตัวเราลีหนีเลย ตัวบินอีกแล้วโอ้ตัวบินแม็กแม่งน่ากลัวจริงว่ะ ตัวบินแม็กอีกแล้วนะ หูตัวบิน2ตัวเลย วัดดวงดีป่ะ เอาวัดเลยมา วัดก็วัดมาตัวบิน2ตัวดูดิมัน ผมว่าทีมตัวกันบินผมมันอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นะ มาเล่นเสียวๆก็พอนะเกมนี้ โอเค ว่าไง ฝั่งนั้นว่าไงโอ้โหสตันว่ะ เรียกดัดโอ้มันเรียกดัดหน่อยแล้วกันดัดผมรู้สึกว่า โอ้โหตัวกันบินเราตายตัวบินน่ะโคตรแย่โคตรแย่มากเลยนะแย่มากเลยนะทุกคน ผม stop สู้มันสู้มันสู้มัน ไอแม่มดเนี่ยแม่งเถื่อนเกินนะทุกคนมันมี buff อมตะในตัวเองอะ่ะ มันก็เลยทำให้ทีมเราเล่นยากมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองดูโอ้โหแม่งลาดซุปทีเดียวตายกี่ตัวเนี่ย อุ้ยอยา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 ตัวกันบินเล่นงานมันเล่นงานมันตีแม่มดไม่โอ้โหเหี้ย โคตรแรง ขี่บ้านทีเดียวโอ้โหบ้านผมเดทเลยบ้านผมบึ้มโคตรไว